สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับซีพากินพาทำนะคะ วันนี้ก็ซื้อมาอีกแล้วนะคะ เป็นเย็นตาโฟนะคะเนี่ย เย็นตาโฟ ใส่ทุกอย่างเลยนะคะ มีทั้งซี่โครงหมูแล้วก็ ทะเลนะคะ เป็นกุ้งนะคะ มาค่ะมาร้อยๆกับซี อร่อย ซีไม่ได้ใส่ไม้นะวันนี้อาจจะเสียงเบาไปนิดนะคะ ร้อยนะครับเดี๋ยวพูดเจ้านี้ วันนี้มาในเมืองกินเย็นตาโฟ เสียงอาจจะเบานะคะ เจ้านี้กับเจ้าวันก่อน ร้อยคนละแบบกันนะคะแต่ว่าเจ้าวันก่อนนี่จะร้อยวันนี้นิดนึงเลย แต่อันนี้ก็ถือว่าร้อยนะคะ ถือว่าใช้ได้ ซีชอบกินเย็นตาโฟมาก ทยอยไปกินกันเรื่อยๆว่าร้านไหนร้อย เสียงข้างนอกอาจจะดังนะคะ เขาใส่กุ้งมาให้สองตัว ตัวเท่าตอนเนี้ยสองตัวนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นสองลูก แล้วก็จะมีปลาแผ่น มีเนื้อหมู แล้วก็มีซี่โครงหมูนะคะ พิเศษรวมถ้วยละ70 บาท อิ่มเหมือนกันนะคะ 70 บาทเนี่ย ไม่ได้เอาที่ใส่หางกุ้งมานะคะ ใส่ไว้ในถ้วยก่อน สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ